หยุดตามมานะ Piglin หยุดเลย ไม่งั้นฉันจงได้ฆ่าแกตรงนี้แล้วแหละ ฮะมีตัวอย่างนั้นน่ะเหรอ ไม่ มีตั้งหลายตัว ไล่ฆ่าทีละตัว ฮะนั่นมัน Hoglin ต้องหนีตายแล้ว ฮ่ารอด ว่าไงครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง X Prime นะครับผม นี่เป็นซีรีส์ใหม่ Minecraft Survival นะครับผม ก็นี่เป็น episode แรกเนาะ หวังว่าทุกคนจะรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมนะครับ ลาก่อย อันนี้เป็น Shader บี เอส แอล นะ สวยมาสวยมา ไปตัดไม้ก่อน ถ้าเราเริ่มเล่นใหม่เราก็ต้องตัดไม้หาหินหา iron ในช่วงต้นเกมนะครับผม ถ้าเจอ village ก็โชคดี ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับผม อ่าเจอหินละ ขุดไปเลย ผมควรไปทางไหนเนี่ย <laughs> เฮ้ย ฝั่งโน้นเป็น biome โล่ง โอเค ผมจะมาฝั่งนี้ดีกว่า อ๋อ เป็น jungle อ๋อ เป็นลาด ลาดภูเขาครับผม ด้านขวาเป็น jungle หาอาหารแป๊บหนึ่ง เฮ้ย villager หรือเปล่า อ่า villager สบาย หากล่อง เผื่อมีของดี ขอเตียงหนึ่งละกัน โอเค หาถ้ำกันเถอะ อ๋อ นี่เจอละ เป็นถ้ำหรือเปล่า โอเค โอ้มันยิงซอมบี้ สวย ขุด iron ยาวๆไปเลย ครับเตาเผาก่อน มาเผาเหล็กนะครับผม รอไปสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหาลาวาพูลด้านบนก็ได้ครับ ตอนนี้รอเหล็กไปก่อน โอเค เหล็กได้ครบละ ทำอุปกรณ์เลยนะครับผม ทำเกาะให้หมดเลย ได้ของครบแล้วก็ขึ้นมาจากถ้ำได้เลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาหาลาวาเนอะ
Two thousand years later.
แวะหาจนดึกยังไม่เจอเลยครับบ่อลาวา สงสัยต้องได้หานานหน่อยละงานนี้ เย่เจอละ
เข้าอีกฟากหนึ่ง โอเค ตรงนี้แหละ โอ้แต่มอนเยอะอะ ผมขอจัดการมอนแป๊บนึง
ไอ้ประยุทธ์ไอ้ควาย
โอ้ออนเซนนะเพื่อน เมื่อกี้ออนเซน
ทำประตู Nether เลย จะได้ไม่เสียเวลา
หลังจากนั้นก็สร้าง portal เลยครับผม ดูจุด spawn กันดีกว่า โอ้ย lag นิดหน่อย โอ้ป่าแดงนะครับผม เรา spawn ในป่าแดง ป่าแดงจะมีพวก piglin กับ hoglin ไม่ได้แย่นะ เอ้ย แต่เราอยู่ควบสอง biome ฝั่งนี้เป็น biome ปกติ นี่มัน Nether Experience <laughs> ขุดไปเลย ขุดจน pickaxe พังอะผมบอกเลย ตอนนี้เราหาทองไปเรื่อยๆก็ได้ครับ ถ้าเจอ fortress เดี๋ยวผมจะตัดไป อี พี หน้าเลย เฮ้ย biome ปากปล่องภูเขาไฟฮะ โอ้ วิสัยทัศน์ เห็นแบบ เห็นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ขุดงี้อันตรายนะครับ ขุดจากด้านบนดีกว่า ตกไปก็ช่างมัน อุ้ย แก๊สสปอน ได้ยินนะแก๊ส ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ยินนะนะ อยู่ใกล้ๆนี่เลย โอ้ ใจเย็น ใจเย็นพี่ ใจเย็น ขึ้น มาฝั่งนี้ดีกว่าครับ ป่าแดง พอท่อเยอะตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมขอจำพิกัดไว้ก่อน สองร้อยสี่สิบ หกสิบเอ็ด เราต้องวนหา fortress ในนี้ครับผม ถ้าไม่เจอก็หาทองแล้วก็ขุดเรื่อยๆ อ๋อ สวัสดีพี่ ผมขอผ่านทางไปได้ไหม ขอผ่านไปได้ไหม โอ เค ตรงนี้ลงได้ โอเค
หยุดตามมานะ Piglin หยุดเลย ไม่งั้นฉันจงได้ฆ่าแกตรงนี้แล้วแหละ ฮะ มีตัวอย่างนั้นน่ะเหรอ ไม่ มีตั้งหลายตัว ไล่ฆ่าทีละตัว ฮะ นั่นมัน Hoglin ต้องหนีตายแล้ว ฮ่ารอด กระโดดไปเลย ไม่โดนหรอก
ต่อบล็อกขึ้น อันตรายครับผม อะไรไม่รู้เยอะแยะเนี่ย โอ้ my god ถอยมาก่อน ใส่ชุดเกราะทองก็จบละ ทำไมผมต้องทำให้มันยุ่งยาก <laughs> โอเค นี่มัน The Nether Experience สองจุดศูนย์ โอ้โห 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 ใจเย็น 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 น่ากลัว ตกลงมานี่ไม่ฮาเนี่ย โอ้ เป็นไงครับทุกคน เห็นไหม เจอแล้ว แต่กูไม่ไว้วางใจไอ้ Piglin พวกนี้เลย เดี๋ยวก่อน <laughs> ขุดบล็อกก่อน โอเค เป็นไงบ้างครับ สำหรับ episode นี้ <laughs> แล้วก็เล่นมาจนถึง Fortress นะ ถ้าใครอยากติดตาม เอ่อ ตอนหน้าก็ รอคลิปสัก สองสาม วันนะครับผม โอเค วันนี้ก็มีแค่นี้แล้วครับ ลาก่อย <laughs> ไปละ กะจะเล่นถึงตรงนี้คลิปจะได้ไม่ยาวเนาะ บ๊ายบาย